CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นที eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ 8 กลางรับการ์ดเขียวตำแหน่ง DMF ที่ค่าพลังบัคไส้ในโคตรโหด ในเกม eFootball 2025 ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 นะครับก็จะมาแนะนำการ์ดเขียวที่เป็นตำแหน่งกลางรับที่ค่าพลังไส้ในโคตรบัคนะครับบอกเลยแต่ละตัวมีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นนะครับทั้ง 8 ตัวนี้บอกเลย สุดๆแน่นอนนะครับคลิปนี้ขอสัก300ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง มีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดูกลางรับ DMF ร่างบัคกันนะครับพี่น้องว่ามีใครกันบ้าง8ตัวนี้บอกเลยแม่งไส้ในโคตรโหดนะครับไปดูตัวแรกนะครับตัวนี้ เอาไปเล่นตำแหน่ง CMF แล้วก็กลางรุก AMF นะครับสูงถึง 104 นะครับแต่ตำแหน่งหลักของเขาจะเป็นตำแหน่งกลางรับ DMF นะครับร่างนี้ซึ่งก็จะเป็นร่างของทีมชาติโปรตุเกสนะครับนักเตะคนนี้ก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสจากทีมชาติโปรตุเกสครับโอเคครับไปดูกำลังไส้ในของบรูโน่ เฟอร์นันเดสร่างโปรตุเกสร่างนี้นะครับเขามาในเพลงสไตล์ Orchestrator นะครับพี่น้องดูไส้ในครับ เล่นกลางรับอยู่ที่ 99 ครับแต่จับไปเล่นตำแหน่ง CMF ครับดู 104 ครับดูตำแหน่ง MF ก็ 104 นะครับพี่น้องไปดูกำลังไส้ในนะครับพี่น้องไส้ในตัวนี้โคตรสวยนะครับสวยสุดแล้วเห็นนะครับดูครับ Offensive Awareness อยู่ที่ 91 ball control dribbling transition ครับ 91 85 88 ถือว่าดีเลยนะครับพี่น้องส่งสั้นส่งยาวนะครับ low pass และติด pass อยู่ที่ 93 ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ร่างนี้ยิงโคตรคมพี่น้องเป็นการที่ยิงคมนะครับ 84 placekicking 90 นะครับ curl 91 แล้วก็คาร์บอน defense ก็ไม่ใช่จุดเด่นของเขานะครับดูครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อยู่ในเกณฑ์หนึ่งสำหรับ center midfield แล้วก็ AMF นะครับดูครับ defensive อยู่ที่ 82 defensive engagement ครับ 73 tackling 82 aggression อยู่ที่ 84กำลังเท่านี้ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับที่ไปเล่นตำแหน่ง CMF แล้วก็ AMF นะถ้าว่าเอาเขามาเล่นตำแหน่งหลัก DMF ผมไม่แนะนำให้เอาร่างนี้มาเล่นนะครับไปเล่นตำแหน่ง CM กับ AMF ดีกว่านะครับ ส่วน speed ร่างนี้นะครับ 79 เองนะครับก็ไม่ใช่จุดเด่นของบูโน่ร่างนี้นะครับพี่น้อง speed ตัวอยู่ที่ 80 kicking power อยู่ที่ 92 ครับ ตัวนี้ยิงแรงดีเลยทีเดียวครับ physical attack 70 ครับ balance 76 แล้วก็ stamina วิ่งได้ทั้งเกมครับ 93 แต้มนะครับ ถ้าใครมีบรูโน่เฟอร์นันเดสร่างทีมชาติโปรตุเกสนี้บอกเลยเป็นร่าง bug ร่างหนึ่งเลยทีเดียวครับ จัดไปครับบรูโน่เฟอร์นันเดสครับ ไปดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพ้กันเลยพี่น้อง ตำแหน่งหลักในร่างนี้จะเป็น DMF ก็จริงครับแต่ว่าไส้ในนะครับ ไปเล่น CM นะครับพี่น้อง CMF นะครับสูงถึง 104 นะครับไปเล่นกลางรุกสูงถึง 103 ไปเล่นปีกขวาต่ำสูงถึง 104 นะครับจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งเข้าประกวดครับนักเตะคนนั้นก็คือเบรโดซิลวาจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอเคครับไปดูไส้ในของเบรโดซิลวานะครับพี่น้องดูครับตำแหน่งหลักตรงนี้จะเป็น DMF นะครับเป็น play style box to box พี่น้อง ดูครับ เล่นในตำแหน่ง CMF นะครับสูงถึง 104 นะครับเล่นตำแหน่ง AMF สูงถึง 103 แล้วก็ปีกขวาต่ำนะครับสูงถึง 104 นะครับดูค่าพลังไส้ในตึงๆเลยนะครับสำหรับเบรโดซิวานะครับการหาช่องนะครับดีเลยนะครับเอา10 advantage อยู่ที่ 89 ball control dribbling tight possession นะครับ 99 94 95 นะครับส่งสั้นส่งยาว low pass รับติด pass นะครับ 91 86 ครับร่างนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ยิงพอใช้ได้นะครับ finishing อยู่ที่ 79 แล้วก็มี curl นะครับ 84 ไปดูค่าพลัง defense กันบ้างครับร่างนี้ก็จะมีค่าพลัง defense ติดมาด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ defensive awareness อยู่ที่ 84 tackling 83 aggression อยู่ที่ 80 ครับ speed เขาอยู่ที่ 77 พี่น้อง speed อยู่ที่ 84 balance 94 แล้วก็ stamina อยู่ที่ 96 นะครับถ้าใครมีเบรโดซิวาร่างนี้นะครับบอกเลยเอามาเล่น CM กับ AMF นะครับโคตรตึงนะครับพี่น้องจัดไปครับเบรโดซิวาครับไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ผม เล่นเข้ามือมากเลยนะครับไม่รู้ว่า AI มันดีหรือยังไงนะครับแต่ค่าพลังไส้ในก็โอเคเลยนะครับเล่นตำแหน่ง CF สูงถึง 102 เลยนะครับตัวนี้จะเป็นร่างของสโมสร AC มิลานนะครับนักเตะคนนั้นก็คือซานโด โตโนลีจากสโมสร AC มิลานครับไปดูค่าพลังไส้ในของซานโด โตโนลีนะครับพี่น้องตำแหน่งหลักจะเป็น DMF นะครับร่าง Box to Box พี่น้องดูครับถ้าสมมติว่าเอาเขามาเล่นในตำแหน่งกลางรับนะครับ อยู่ที่ 100 นะครับแต่เอาไปเล่น CMF นะครับหรือ Center Field สูงถึง 102 เลยทีเดียวนะครับไปดูค่าพลังไส้ในพี่น้องการหาช่อง Offensive เอาไปอยู่ที่ 79 ball control dribbling tight possession ครับ 88 81 89 ส่งสั้นส่งยาวครับจุดเด่นร่างนี้เลยทีเดียวครับ low pass ติด pass อยู่ที่ 85 93 ครับ finishing ก็โอเคนะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆ สีส้มๆ พี่น้อง 74 header ก็พอใช้ได้ครับ 72 placekicking ครับ 85 curl อยู่ที่ 85 ส่วนค่าพลัง defense นะครับ defensive เอาไว้อยู่ที่ 79 defensive engagement ครับ 85 tackling 85 แล้วก็ aggression อยู่ที่ 96 ครับ ส่วน speed ครับอยู่ที่ 81 นะครับ แล้วก็ speed ต้นอยู่ที่ 79 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ kicking power ครับ 86 physical attack อยู่ที่ 80 balance 88 stamina อยู่ที่ 93 นะครับ นี่ตัวนี้ถ้ามีตัวนี้นะครับ ไม่แนะนำให้มาเล่นกลางรับจ๋าๆนะครับ เอาไว้เล่น CMF นะครับ บอกเลยสุดจัดแน่นอนครับสำหรับซันโดโตนาลีล่าง AC มิลานครับจัดไปครับ ถ้าใครมีเอามาใช้ครับ ไปดูตัวนี้ครับ ตัวนี้บักจัดๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์นะครับ ตัวนี้ตำแหน่งหลักในกราฟตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตันอยู่ที่ 98 ในตำแหน่ง DMF นะครับ มาในสไตล์ anchorman นะครับ จากสโมสรอินเตอร์มิลานส่งเข้าประกวดครับ นักเตะคนนั้นก็คือฮาคานชาฮาโนกู จากสโมสรอินเตอร์มิลานครับ ไปดูค่าพลังของชาฮาโนกูนะครับพี่น้องดูร่างนี้โคตรบักนะครับตำแหน่งหลัก DMF ก็จริงครับ ดูจะว่าเราเอาไปเล่นในตำแหน่ง CMF นะครับสูงถึง 103 นะครับกลางรุก 102 แล้วก็ปีกขวาซ้ายอยู่ที่ 101 นะครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่น่าเอาไว้ติดทีมเลยทีเดียวครับนี่ถ้าใครหัวตกเอาตัวนี้ลงแทนเลยนะครับพี่น้องตัวนี้เป็น playing style anchorman ด้วยนะครับ ไปดูค่าพลังไส้ในของฮาคานชาฮาโนกูนะครับพี่น้องเอา10เอาไปที่ 82 ball control dribbling timed vision ครับ 91 85 91 เลยทีเดียวครับ ส่งสั้นส่งยาว low pass และติดผาจุดเด่นเลยพี่น้อง 97 91 ยิงคมด้วยนะ finishing อยู่ที่ 83 placekicking ครับ 93 curl ครับปั่นโค้งๆ95 ส่วนค่าพลังเกมรับนะครับ defensive awareness อยู่ที่ 85 defensive engagement ครับ 76 tackling 81 แล้วก็ aggression อยู่ที่ 80 speed ก็ไม่ใช่จุดเด่นเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ได้ช้านะ 75 แล้วก็ speed อยู่ที่ 79 kicking power ครับ 93ทีเดียวครับ second contact ครับ 74 balance 83 แล้วก็ stamina อยู่ที่ 89 นะครับ ตัวนี้บักจัดพี่น้อง ถ้าใครมีฮาคานชาฮาโนกูร่างนี้เอามาใช้นะครับ จัดไปครับชาฮาโนกูครับ ไปดูร่างนี้ครับ โอ้โห ผมว่าเป็นการ์ด trading ร่างที่ดีที่สุดของเขาแล้วตั้งแต่ผมเล่นมานะ ผมไม่เคยลบเขาทิ้งเลยนะครับ ค่าพลังในโคตรโหดพี่น้อง ตำแหน่งหลักร่างนี้ DMF 97 ก็จริงครับ แต่เอาไปเล่น CMF หรือกลางรุกสูงถึง 103 เลยทีเดียวนะครับจากสโมสรโครเอเชียส่งเข้าประกวดครับ นักเตะคนนั้นก็คือลูก้าโมดริชจากทีมชาติโครเอเชียครับ ไปดูไส้ในของลูก้าโมดริชร่างนี้นะครับ บอกเลย 103 ทั้ง CMF แล้วก็ตำแหน่งAMF นะครับดูไส้ในครับ ดีเลยนะครับพี่น้องถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับเอา10เอาอยู่ที่ 85 ball control dribbling time ครับ 93 94 93 ส่งสั้นส่งยาวครับ 93 ทั้งคู่เลยนะครับเป็นร่างที่ยิงพอใช้ได้นะครับยิงนอกกรอบก็โอเคนะครับพี่น้องอยู่ที่ 77 ครับ kicking 84 curl ครับดีเลยนะครับปัดโค้งๆ92 ส่วนค่าพลัง defense นะครับอันนี้ไม่แนะนำให้ เอาพวกนี้ไปเล่นกลางรับจ๋าๆครับเอาไปเล่น CM กับ AMF ดีเลยนะครับดูครับเอา10เอาไปที่82ครับ defensive engagement ครับ81นะครับส่วนอย่างอื่นก็ tackling 79 execution 79 speed อยู่ที่ 78 ครับแล้วก็ speed อยู่ที่ 83 kicking power ครับ 83 jump แล้วก็ second contact ครับอยู่ที่ 70 72 ไม่ได้บางนะครับพี่น้อง balance อยู่ที่ 93 stamina อยู่ที่ 89 นะครับถ้าใครมีโลกา โมดิตร่างนี้บอกเลยไม่ต้องลบนะครับเอามาใช้พี่น้องจัดไปกับจัด ไปดูตัวต่อไปครับตัวนี้จากสโมสรเอสตันวิลล่าส่งเข้าประกวดนะครับร่างนี้จะเป็นตำแหน่งหลักเป็น DMF นะครับอยู่ที่ 97 แต่เอาเล่น CMF สูงถึง 100 เลยนะครับ นักเตะคนนั้นก็คือดักลาสหลุยจาก สโมสรเอสตันวิลล่าครับไปดูไส้ในของอาจารย์หลุยนะพี่น้อง ดูครับตำแหน่งหลัก การ์ดตัวนี้จะเป็น DMF นะครับ97 แต่ไปเล่นตำแหน่ง CMF นะครับอยู่ที่ 100 พี่น้องไปดูไส้ในครับจุดเด่นไส้ในนะครับการหาช่องอยู่ที่ 75 ball control dribbling time ครับ 90 85 88 ส่งสั้นส่งยาวครับ 89 90 finishing 74 header 72 curl อยู่ที่ 93 ครับกำลัง defense ก็ถือว่าใช้ได้นะไอหลุยเนี่ยครับ defensive เอาไว้อยู่ที่ 80 defensive engagement ครับ 89 tackling 86 execution อยู่ที่ 85 speed อยู่ที่ 76 นะครับ speed ต้นอยู่ที่ 80 kicking power 88 jump 72 first contact ครับ 77 balance 81 แล้วก็ stamina อยู่ที่ 91 นะครับถ้าใครมี ดักลัดหลุยนะครับร่างนี้เอามาใช้นะครับอย่าเพิ่งลบไปนะครับจัดไปครับดักลัดหลุยกับไปดูตัวนี้นะครับตัวนี้โคตรจัดเลยพี่น้อง ตำแหน่งหลักในร่างนี้จะเป็น DMF ร่าง Box to Box 97 นะครับแต่เอาไว้เล่นในตำแหน่ง CMF สูงถึง 103 เลยทีเดียวครับจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งเข้าประกวดครับนักเตะคนนั้นก็คืออิคายกุนกันจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปดูกำลังในของกุนกันนะครับพี่น้องดูครับตำแหน่งหลัก DMF ก็จริงครับแต่เอาไปเล่น CMF สูงถึง 103 นะครับดูไส้ในครับตึงๆครับหอม10เอาไปที่ 88 ball control dribbling time ครับ 96 86 92 สุดสั้นสุดยาวครับ 96 93 ครับ ร่างนี้ยิงแม่งโคตรคมนะครับ finishing 88 นะครับผมก็ใช้นะครับพี่น้อง kicking ครับ 82 curl อยู่ที่ 84 ส่วนค่าพลังอย่างอื่นนะครับกำลัง defense ไม่ได้ใช้จุดเด่นนะครับ แต่อยู่ในเกณฑ์กลางๆก็พอใช้ได้นะ defensive awareness ครับอยู่ที่ 78 ครับ defensive engagement ครับ7 73 ครับ tackling 78 aggression อยู่ที่ 81 speed ครับ 75 speed ต้นอยู่ที่ 80 kicking power ครับ 82 ตัวนี้แข็งด้วยนะครับ physical contact อยู่ที่ 75 balance 80 แล้วก็stamina วิ่งได้ทั้งเกมครับ 90 นะครับ ถ้าใครมีร่างนี้เอามาใช้ครับ อิคายกุนดุกันกับพี่น้อง ไปดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ตำแหน่งหลักของเขาอยู่ที่ 96 ก็จริงนะครับ แต่เวเลน CMF สูงถึง 101 นะครับ จากสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดส่งเข้าประกวด นักเตะคนนั้นก็คือบรูโน่กิมาไลจากสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ไปดูไส้ในของกิมาไลนะครับพี่น้องในตำแหน่งหลัก DMF นะครับร่าง Orchestrator แต่เวเลน CMF นะครับสูงถึง 101 มาดูไส้ในของกิมาไลครับ อ๋อการหาช่อง offensive awareness อยู่ที่ 81 ball control dribbling tight possession ครับ อยู่ที่ 93 88 88 ครับ ส่งสั้นส่งยาวครับ low pass ติด pass ดีเลยนะครับพี่น้อง 94 90 finishing ถือว่ากองกลางยิงคมนะครับ ตัวนี้ header ก็โอเคครับ 70 แต่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ placekicking ครับ 75 curl อยู่ที่ 80 เขาพลัง defense ครับ ดูครับ defensive เอาเป็นครับอยู่ที่ 76 defensive engagement ครับ 82 tackling 75 vision ครับ 83 speed ครับ 79 speed ต้นอยู่ที่ 82ตัวนี้ physical contact ครับอยู่ที่ 80 balance 82 แล้วก็stamina อยู่ที่ 91 นะครับร่างนี้ก็เป็นร่าง bug อีกตัวหนึ่งของบูโน่กิมาไลนะครับจัดไปครับถ้าใครมีเอามาใช้ครับพี่น้อง โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 นักเตะกลางรับ ตำแหน่ง DMF การ์ดเขียวค่าพลังบัคในเกม eFootball 2025 นะครับ ถ้าใครมีเนี่ยเอามาใช้เลยนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอามาเล่นรับจ๋าๆนะครับ เอาไปเล่นตำแหน่ง CMF หรือกลางรุกนี่สุดจัดเลยนะครับพี่น้องว่าค่าพลังพวกนี้มันจะอิง ในสัปดาห์นั้นๆที่นักเตะ เป็นที่มีค่าพลังที่เป็นแบบฟอร์มจุดเด่นของเขาในสัปดาห์นั้นนะครับ ถ้าใครแบบอยากได้ นักเตะตำแหน่งไหนเพิ่มเติมนะครับในร่างบักๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างขอเข้ามาได้นะครับ ผมหาให้แน่นอนนะครับพี่น้องโอเคนะครับสำหรับนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องไปดูใหม่ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ